สวัสดีครับ พบกับผมกมลพรหมสาขา ณ สกลนคร ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ มารายงานสภาพอากาศ และก็รายงานว่าลักษณะแนวโน้มสถานการณ์จะเป็นเช่นไร โดยเฉพาะจังหวัดสงขลานี้จะมีการเตรียมรับสถานการณ์ปีนี้อุทกภัยอย่างไร ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ทางด้านทะเลอันดามันเนี่ยนะครับได้เคลื่อนมาทางทิศตะวันออกนะครับเข้าสู่ชายฝั่งทางด้านจังหวัดระนอง ชุมพร และก็จังหวัดประจวบครับขณะเดียวกันเนี่ยร่องความกดอากาศต่ำนะฮะซึ่งพาดผ่านทางด้านนี้ ซึ่ง แถวประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็นำพา ลักษณะของการเข้าสู่ฤดูฝนของภาคใต้ โอกาสเช่นนี้นะครับพี่น้องเรานะโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาเนี่ยต้องเตรียมการรับสถานการณ์ ซึ่งปัจจุบันนี้แถวจังหวัดสงขลาเนี่ยแถวอำเภอรัตภูมิได้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วนะครับซึ่งมีฝนตก ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ปริมาณฝนก็อยู่ในเกณฑ์ฝนหนักประมาณ 40 มิลลิเมตรนะฮะต่อวันนะครับสำหรับทางด้าน จังหวัดระนองนะครับพังงาภูเก็ต ก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมาก็เกิดน้ำท่วมไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราครับโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาต้องเตรียมการรับสถานการณ์ปีนี้ คาดว่าจะมีพายุก่อตัวทางด้านแถวทะเลจีนใต้เคลื่อนผ่านเข้ามาแถวบ้านเรามาด้านนี้นะครับ ก็จะเกิดลักษณะ อุทกภัยเกิดขึ้นสำหรับปีนี้คาดว่าเหตุการณ์ลักษณะอุทกภัยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกาต่อเนื่องไปถึงเดือนธันวานะครับ ดังนั้น จังหวัดสงขลาครับพี่น้องครับต้องเตรียมการเฝ้าระมัดระวังติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของปภ.จังหวัด แล้วซึ่งเรามีการบูรณาการทุกหน่วยงานกันนะครับ ซึ่งเรากำลังมีการเตรียมการที่จะประชุมหารือกัน เพื่อจะรับสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดสงขลาในปีนี้ครับ